10 สัญญาณที่บ่งบอกว่าการเล่นโทรศัพท์ได้เข้ามาครอบงำและยึดครองชีวิตของคุณ 1. มองหาโทรศัพท์หลังการละหมาดทันทีแทนที่จะซิกรุลลอฮ์หลังละหมาด 2. บอกว่าไม่มีเวลาที่จะอ่านอัลกุรอานแม้เพียงหนึ่งหน้า แต่มีเวลาเล่นโทรศัพท์เป็นชั่วโมง 3. ตื่นขึ้นมาและเอื้อมมือหาโทรศัพท์ทันทีไม่ได้อ่านดุอาตื่นนอนและอัซการ์ยามเช้า 4. ไม่ตื่นมาละหมาดซุบฮีและตะฮัจญุดเพราะเล่นโทรศัพท์ทั้งคืน 5. เมื่อมีเวลาว่างก็เล่นโทรศัพท์แทนที่จะกล่าวซิกรุลลอฮ์และอิสติฆฟาร์ขออภัยโทษ 6. ละหมาดท้ายเวลาจนใกล้จะหมดเวลาละหมาดเพราะมัวแต่เล่นโทรศัพท์ 7. เมื่ออยู่กับพ่อแม่ไม่สนใจท่านมัวแต่ก้มหน้าเล่นโทรศัพท์ 8. ดูและอ่านสิ่งไร้สาระในโซเชียลทั้งวันแต่ไม่มีเวลาในการศึกษาความรู้ศาสนา 9. แม้ว่าหลับไปแล้ว แต่มือก็ยังจับโทรศัพท์ 10. ไม่สนใจและเพิกเฉยเมื่อได้ยินเสียงอาซาน ก้มหน้าเล่นโทรศัพท์ไม่กล่าวตอบรับอาซานและไม่ขอดุอาหลังอาซานทั้งๆที่เป็นช่วงเวลาดุอามุสตะญับ เนื้อหาบทความจัดรีมาย ขอให้เราทุกคนใช้โทรศัพท์อย่างระมัดระวัง และใช้ให้มีคุณมากกว่าโทษ อินชาอัลลอฮ์